A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องเทคนิคการหาของแดงนะครับผมหายังไงให้ง่ายแล้วก็ไวที่สุดนะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยสำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกม Seven Knight สอง หรือเกมอื่นๆนะครับผมผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถ add Line หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวของแดงในตัวชิ้นไหนที่ drop มาบ้างนะครับผมแล้วก็ชิ้นไหนที่ craft มาเนี่ยคร่าวๆนะครับมาเริ่มจากที่ drop มาก่อนนะชิ้นนี้ชิ้นนี้ผม drop มานะครับอ่าชิ้นนี้เริ่มจากตัวโคเซตเนาะหมวกกีกันทิอุสตรงนี้ drop มานะครับผมตรงนี้หอกตรงนี้ก็ drop มานะเพื่อนๆนะแล้วก็มีส่วนนี้ครับผมอ่าส่วนนี้ drop มานะครับผมอันนี้ก็ drop มานะจริงๆหัวผม drop มาหมดเลยนะเออเป็นหัวโจมตีผม drop มาหมดเลยไม่ได้ craft เองเลยนะครับเพราะว่าการ craft เนี่ยผมจะ craft อาวุธไปซะส่วนใหญ่นะถ้าเป็นเซตนี้เนาะแล้วก็ประดับนี้ drop มาหมดเลยนะครับผมไม่ได้ craft เลยเนาะเออประดับนี้ drop มาหมดเลยเมื่อวันก่อนนะครับที่ได้มาเนี่ยจะเป็นแหวนอันนี้เลยนะกาคา stream เลยนะครับผม <laughs> ชิ้นนี้คือโหดมากเออเห็นเพื่อนๆบอกว่าดีมากเหมือนกันนะแล้วก็ได้ยากด้วยเป็นแดงบวกนะครับผมโอเคอันนี้ก็ drop มาหมดเลยนะครับผมส่วนที่ craft มาก็จะเป็นตัวก้ามปูตรงนี้นะหนึ่งอันสองอันตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงหัวตรงนี้ตรงแขนตรงนี้นะครับผมตรงขาตรงนี้นะครับผมตรงหัวตรงนี้ก็ craft มาเหมือนกันเนาะประมาณนี้ครับผมที่ craft มาแค่ไม่กี่วันนะครับผมเพื่อนๆสามารถแบบว่าหาของแดงได้เยอะมากเลยนะผมบอกเลยใครที่ไม่รู้จะหาของแดงโดยวิธีไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้พร้อมกันเลยนะครับผมที่ผม drop ของแดงมาเพื่อนๆเข้ามาที่ตรง field ล่าสมบัติตรงนี้นะครับผมแล้วก็นี่เลยนะครับผมอ่าบทที่หนึ่งถ้าเกิดว่าเราผ่านบทที่หนึ่งบทยากแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเปิดนะครับ field ล่าสมบัติแบบยากเนาะผม drop มาจากอันนี้ล้วนๆเลยนะครับใช้ map ไปประมาณ หนึ่งพัน map ได้ของแดงมาสามชิ้นนะครับผมได้มาสามชิ้นเลยเนาะอืมน่าสนใจมากๆเลยตรงนี้ทำไงก็ได้นะครับผมให้ผ่านมาจนถึงแบบฟาร์มดันนี้ได้เนี่ยเพื่อนๆจะหาของแดงได้ง่ายมากๆนะครับผมอ่าวิธีแรกคือวิธีการ drop มานะที่ผม drop เนี่ยผมจะ drop มาจากนี่การฟาร์มแบบนี้เลยนะครับผม drop ทั่วๆไปเนี่ยพอจบ quest นะครับผมพอจบ quest แล้วเนี่ยก็จะให้ของรางวัลเรามาเนาะเรามีสิทธิ์ได้ทั้งของแดงหรือของฟ้าเลยนะครับผมเออบางทีของแดงก็ drop จากอ่าฟาร์มมอนห้าสิบตัวอะไรประมาณนี้แหละบางทีก็ต้องเจอบอสก่อนนะครับถึงจะ drop อะไรประมาณนี้แล้วแต่ดวงเราด้วยนะครับเอออันนี้คือถ้าเกิดว่าเรากดเข้ามาแล้วเจอมอนปกติเนี่ยแสดงว่าไม่เจอบอสถูกไหมครับเออมันมีโอกาสเจอบอสด้วยนะเออตอนนี้อัตราการปรากฏตัวของบอสอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าเราลงตาถัดไปไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วยังไม่เจอบอสเนี่ยอัตราการปรากฏตัวของบอสตรงนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเออตรงด้านล่างแผนที่ตรงนี้นะครับการฆ่าบอสเนี่ยโอกาส drop ของแดงก็จะได้เยอะกว่าปกติด้วยนะครับผม ส่วนใหญ่ของแดงเนี่ยได้มาจากบอสนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าผมก็ได้มาจากการผ่านเนี่ยห้าสิบตัวนี้เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องบอสนะอืมแต่โอกาสที่เจอบอสเนี่ยมันมันมีโอกาส drop มากกว่าปกติเฉยๆนะครับผมอ่าอันนี้เลยเนาะอันนี้เลยที่ของแดงเนาะของแดงที่ผม drop มาเนี่ยก็จะเป็นแหวนชิ้นนี้นะครับผมที่ผม drop มาในในใน dungeon field ล่าสมบัตินะครับต่างหูชิ้นนี้เหมือนกันนะต่างหูแล้วก็หัวหัวชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับผมส่วนตัวนี้นี่อันนี้ล่าสุดเนี่ยใน stream นะครับใน stream ล่าสุดเนี่ย drop ชิ้นนี้มาด้วยนะครับถือว่าเป็นแบบว่าชิ้นที่ พี วี พี นี่โคตรดีเลยนะครับผมเออดีมากดีมากชิ้นนี้นะเออชิ้นนี้ก็ drop มาเหมือนกันนะครับคืออยากอยากจะบอกว่าคือ field ล่าสมบัติแบบยากเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นต้องฟาร์มนะครับยังไงยังไงก็ต้องมาฟาร์มนะครับผมเพราะว่ามีสิทธิ์ลุ้นของแดงแบบเยอะมากนะผมบอกเลยแล้วไอ้ map นี้ล่ะหามาจากไหนเยอะๆต่อวันครับผมต่อวันเนี่ยเพื่อนๆจะหาได้ประมาณสี่ร้อยนะสี่ร้อยเนี่ยได้มาจากไหนอ่ะมาตรงร้านค้าเลยนะครับอ่านี่ตรงร้านค้าดอทตรงนี้นะเพื่อนๆนะตรงร้านค้าดอทตรงนี้เนี่ยมันจะมีแผนที่ให้ซื้อทุกๆนี่มันจะรีเพื่อนๆจำเวลาไว้เลยนะครับผมตอนหกโมงหกโมงเช้านะครับผมแล้วก็ตอนเที่ยงวันแล้วก็หกโมงเย็นแล้วก็ตอนเที่ยงคืนนะรีทั้งหมดสี่รอบนะครับผมรีเนี่ยก็มีโอกาสจะเจออย่างอื่นของเยอะแยะมากมายนะแต่ที่เราต้องการทุกๆวันเนี่ยก็จะเป็นแผนที่นะครับวันละสี่ร้อยชิ้นเนาะแล้วแผนที่จะหาได้จากไหนอีกล่ะนี่ตรงนี้เลยครับผมอ่ามาตรงร้านค้านะครับผมแล้วก็แพ็กเกจเนาะแล้วก็มาตรงแพ็กเกจพิเศษนะครับมีนี่ตรงนี้เลยแผนที่ทุกวันนะครับตรงนี้ก็จะมอบแผนที่ห้าสิบชิ้นนะครับแล้วก็แผนที่สีเขียวสิบชิ้นทุกวันตลอดยี่สิบแปดวันนะครับแล้วก็มีแบบพรีเมียมเนี่ยก็จะได้แผนที่สองร้อยชิ้นทุกวันเนาะแล้วก็แผนที่สีเขียวระดับสูงเนี่ยสามสิบชิ้นทุกวันเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นแพ็กเกจที่น่าสนใจเหมือนกันนะทำให้เราพัฒนาตัวละครได้เร็วมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเนาะอย่างต่อไปที่จะได้ของแดงมานะครับผมก็คือการผลิตนะครับผมหรือว่าการ craft เนาะเออเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผมจริงๆของ craft เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะผมยกตัวอย่างตัวก้ามกิกันเทอุสตรงนี้แล้วกันนะครับผมอ่าตรงนี้ของ craft เนี่ยจะ drop มาได้จากในดันนะครับผมใน dungeon เนาะทั้งสี่คนแล้วก็แปดคนแล้วก็ทั้งเดี่ยวแล้วก็ปาร์ตี้เลยเนาะอ่ะผมยกตัวอย่างก้ามอันนี้แล้วกันนะครับผมผ้าปักราชวงศ์เนี่ย drop มาจากไหนนะอ่ะผ้าปักราชวงศ์เพื่อนๆออกมานะครับด้านนอกแล้วก็เข้ามาตรง raid นะครับอ่า raid สี่ตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้เลยตั้งแต่ชั้นหกเป็นต้นไปนะเราจะมีโอกาส drop ตรงนี้เลยนะครับไอ้ผ้าปักอันนี้เนาะหก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยมีโอกาส drop ชิ้นนี้หมดเลยนะเพื่อนๆนะยิ่งชั้นสูงก็โอกาส drop ก็จะยิ่งมากไปอีกนะครับผมอีกวิธีหนึ่งก็คือการลง dungeon ปาร์ตี้นะครับผมเป็นปาร์ตี้เนาะอ่าอย่างเช่นตรงนี้เลยนะครับผมตั้งแต่ชั้นสองเป็นต้นไปนะสอง สาม สี่เนี่ยมันจะมีโอกาส drop ผ้าตรงนี้เหมือนกันนะเพื่อนๆนะแต่ผมบอกไว้เลยนะครับผมทำไงก็ได้ให้ลงขั้นสามตรงนี้ได้นะขั้นสามตรงนี้เงื่อนไขก็คือ ต้องผ่านดันเดี่ยวนะ ดันเดี่ยวขั้นหกให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะมาลงชั้นสามเป็นปาร์ตี้ได้ ถ้าเกิดว่าลงชั้นสามเป็นปาร์ตี้ได้เนี่ย เพื่อนๆจะหาของง่ายกว่าเดิมปกตินะครับผม เออ จะ drop ง่ายกว่าเดิมด้วย แล้วก็มีโอกาส drop เป็นชิ้นแบบนี้สูงด้วยนะครับ เออ ผมก็เลยแนะนำให้มาลงเป็นปาร์ตี้เพื่อหาชิ้นนี้น่าจะโอเคมากกว่านะ trick อีกอย่างหนึ่งคือในวันแต่ละวันนะครับผม ในวันแต่ละวันเนี่ย สมมติวันนี้วันพุธใช่ไหมครับนี่มันจะเป็นรันดันนีโอเดลโลนใช่ไหมครับ เออ ตรงนี้เลยนะ มันจะมีรางวัล dungeon เพิ่มเติมตรงนี้นะครับผม เวลาเราต่อสู้เสร็จนะครับ มันจะสุ่มของอีก ห้า ชิ้นนะ มีโอกาสได้ของ craft อีก หรือว่ามีโอกาสได้ของแดงด้วยนะครับผม ตรงนี้คือจำเป็นมากๆนะ ตรงนี้เพื่อนๆจำเป็นต้องมาลงให้ครบนะครับสองครั้งเนี่ยจำเป็นต้องมาลงเลย เออ จะทำให้เพื่อนๆหาของ craft ได้เร็วมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ อืมประมาณนี้เลยเนาะ เพราะว่าการ craft ของเนี่ยผมบอกเลยไม่ยากนะครับผม แป๊บเดียวนะเพื่อนๆ แป๊บเดียวเองผมว่าลงแค่หาวัตถุดิบสองชิ้นแล้วก็ craft แบบว่าได้แล้วนะครับผม ถ้าไม่ใช่อาวุธนะ ถ้าอาวุธอ่ะจะใช้เศษเยอะหน่อยนะครับ จะใช้เศษห้าชิ้น ส่วนเครื่องป้องกันเนี่ยจะใช้เศษแค่สองชิ้นนะครับผม นี่ไหมใช้แค่สองชิ้นเองนะเพื่อนๆนะ ตรงนี้จริงๆ craft ได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับผม เป็นชิ้นนี้เนาะที่เพิ่มเลือดนะครับผม เป็นเซตเลือด แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับผม เดี๋ยวค่อย craft กันทีหลังเนาะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะผมวิธีการหาของแดงเนี่ย มาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะผมวิธีแรกคือการลงฟิลล่าสมบัตินะครับแบบยากนะ เออทำไงก็ได้ให้ผ่านมาถึงแบบยากนะ เราจำเป็นต้องผ่านแบบปกติจนถึงด่านเก้าก่อนนะครับ อ่า แล้วก็จะมาเริ่มด่านยากบทที่หนึ่งนะ ผ่านบทที่หนึ่งได้เราก็จะฟาร์มตัวฟิลล่าสมบัตินี้ได้แล้วนะเพื่อนๆนะ เออ ถ้าเกิดเพื่อนๆฟาร์มอันนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ย ของแดงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองคือการผลิตนะครับ หรือว่าการ craft ตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะ เออ ตรงนี้ก็หาวัตถุดิบมานะครับผมจากการลง dungeon แนะนำเป็นลงเป็นปาร์ตี้นะครับ น่าจะหาเศษได้ง่ายกว่าเดิมนะครับผม เออ แล้วก็เอามา craft เป็นอาวุธหรือว่าเครื่องป้องกันได้เลยนะครับผม ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็รบกวนกันละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย